มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดนอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอเขาพร้อมเขาพร้อนก็รักพี่ยังเคยเจอหัวใจพำเพอเห็นเธอที่เคยราวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชีหัวใจลอยล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา
สวัสดีครับผมพิกัดผมยืนครับบ้านกลางใหญ่ครับตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปครับติดตามด้านในครับพ่อส่งนะครับเนาะก็สิได้สอบถามรายละเอียดการเลี้ยงดูต่างๆแล้วครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่กำลังอยากเลี้ยงหรือผู้ที่เลี้ยงอยู่จะได้นำไปปรับใส่เนาะคุณแม่ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเนาะครับเนาะครับผม พ่อส่งด้านหน้าครับผมติดตามครับพ่อส่งครับผม พ่อทรงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเนาะครับมื้อนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชมเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมนี่แหละครับวิธีเกษตรแบบไทยบ้านด้านหน้าเป็นแพะของพ่อทรงเพิ่นล่ะครับมานี่เนาะพ่อเนาะโอ้หลายอยู่รอบมีจักตัวพ่อทรง
ครับ
มีทั้งหมดจักตัวแล้วครับอยู่ของเฮารอบ
24ครับ
24ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ พื้นที่เลี้ยงเพิ่นก็แบบเรียบง่ายแบบไทยบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเท่าพ่วมไปก่อนเนาะพ่อเนาะ หูจักตัวตนหูจักที่มาที่ไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงแพะมานี่นานจักปีแล้วครับผม
ปีเดียวครับ
1 ปีครับผม เริ่มแรกที่พ่อเอาเขามาจักตัว
มาหกโต
6 ตัวเนาะครับเนาะโอ้เขามา6 ตัวครับผมผลผลิตรอบนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ6 ตัวนี่เอาเขามานี่มันเป็นจังไดนอบอกพี่น้องเขาฟังเนี่ยเป็นแม่ท้องหรือแม่สาวจังไดครับพ่อทรง
เอา ส่วนที่ดีก็เอาแม่ท้องเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนมันสิไปไวกว่าถ้าเอาแม่สาว้เข้ามามันสิโดนใช้เวลาโดน
โอ ครับ
ต้นทุนมันก็สิแพงเขาเสียเวลา ต้องเอาแม่ท้องเข้ามามันสิออกมาโลดได้โลดอ่ะ
ครับ
แต่ว่าราคามันก็อยากแพงแน่
อ๋อครับ
ก็บ่แพงดอกตัวละ 8,000 9,000พวกเขาพอเลี้ยงได้แต่ว่าคันม้วนดีๆมันก็ตัวละหมื่นกว่า20,000พุ่นล่ะแต่เอาพอเลี้ยงได้
ครับ ครับ
เอาซ้ำเงินเฮาซะก่อนไต่เต้าขึ้นไป
ซ้ำเงินเท่านะพ่อเนาะ รอบแรก6 ตัวนี่ก็เป็นแม่ท้องที่พ่อเพิ่นว่าเขาได้ชุดลูกแล้วเพิ่นจักตัวครับพ่อชุดแรก
เก้า
9 ตัว
ครับ
โอ้ดีตัวละครับ ชุด2ตามมาอีก6ครับ
อีกหก
ครับได้จักตัวครับชุด2ครับพ่อ
ได้8ครับ
ได้8ตัว
8
โอ้ครับโอ้สองชุดร่วมกันประมาณ17ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
17ตัวครับผม นี่แหละครับ แต่ก่อนสถานที่ที่ผมยืนเนาะพ่อทรงเนาะ
ครับ
บริเวณนี้แต่ก่อนพ่อทรงเฮ็ดหยังอยู่ก่อนจะมาเลี้ยงแพะนี่พ่อทรง
เลี้ยงงัวครับ
เลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ
ครับครับนี่ก็แต่ก่อนก็เลี้ยงงัวครับ
ครับ
บาดนี้ มันก็กินหลายงัวมันกินหลายมันเมื่อยอายุหลายขึ้นก็เลยคิดไว้หลายแล้วคิดไว้หลายปีแล้ว ก็ศึกษาไปนำเบิ่งไปนำว่าแพะนี่มันสิง่ายขึ้น เฮาก็สิบ่ได้สมบุกสมบันว่ากินหลวงกินหลายเฮา ก็สิได้ดูแลง่าย
อ๋อครับ
ฝนตกฟ้าฮ้องเฮาบ่ไปก็ได้ เฮาก็เอาหญ้าเก่าไว้มันตากไว้มื้อนึงก็ได้มันก็กิน
พี่น้องเห็นนะครับ
มันพักไว้
ครับ
ก็บ่ได้ว่าสิเอามื้อละรถไถสองรถไถ
ครับ
รถชุกหนึ่งก็พอแล้วมื้อหนึ่ง
ครับ
ซ้ำ20กว่า30
นี่เนาะพ่อเนาะ
ก็
ที่พ่อหามาไว้ครับ นี่ใส่รถซาเล้งรถพ่วงครับล้อพ่วงโทษครับล้อพ่วงบ้านเฮาออกหา แสดงว่าอาหารตามท้องถิ่นเฮากับพ่อได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
พอได้
ครับผม
นี่มันกินหลายกินหญ้าพวกงัวนี่กินเบิด
ครับ
นี่ใบบักขามใบบักพร้าว ใบบักขามบักพร้าวใบบักเค็ง
ครับ
กิน
ครับ
กระถินนี่แหละมันที่เป็นหลัก กินดีกว่าหมู่
กินได้หลากหลายว่าซั่นเถอะเนาะ
กินได้หลากหลาย
เว้าแบบบ้านเฮา
กินละเคี้ยสูตรก็กิน
ครับ
เคี้ยกอฮอนี่ก็กินมันกินแต่มันสิกินเป็นยา
โอ้
เฟียงนี่มันสิกินตัวย่อย
ครับ
เฟียงก็ได้ก็บ่แม่นกินหลายดอกก้อนหนึ่งได้โอ้ยเดี๋ยวสิเป็นเดือนพุ่นละ เฟียงก้อนหนึ่งนี่
ครับผม
มันสิเป็นให้ย่อยซื่อ
ตรงมี
ตรงนี้
ซอยย่อยเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะก็สิ
รายละเอียดก่อนสิมาเลี้ยงแล้วก็พอส่งนะครับเนาะก็ตามเข้ามาด้านในนี่แหละครับพี่น้องได้เห็นเนาะครับเนาะการเลี้ยงดูเพิ่นนะครับแล้วพ่อ ข้อดีต่างๆเนาะพ่อเนาะของแพะนี่เนาะครับเนาะที่พ่อพบเลยก่อนจะนำมาเลี้ยงมันมีจังไดเนี่ยพ่อทรง
โตอย่างมาเลี้ยงนี่บ่
ครับ
แต่ว่ามันขายง่าย บ่ได้หยังเขามีตาสั่งขึ้นรถ สั่งขึ้นเขาก็บ่ได้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่เขาใส่น้ำหนัก
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ว่าสิเลี้ยงเอาขี้เขาเอาน้ำหนักบ่ว่าเอาเนื้อนะบ่ว่าคืองัวนี่เขามาเว้าเดี๋ยวก็ตีจังซั่นตีซี่
โอ้
มันง่ายกว่ากัน
ครับ
เขาน้ำหนักว่าเลย มาเดือนหนึงเนี่ย2 เดือนนี่ก็ขายได้เดือนหนึงก็ขายได้
ครับ
สั่งน้ำหนัก ตกตัวละพันแล้วแต่สายพันธุ์มันได้แล้วแต่น้ำหนัก
ครับ
ตัวละพันกว่า 2,000 กว่า 2,000 ก็ได้ แต่ว่ามันบ่คือเขาหักขายโตกันขายโตมันก็ไปอีกจังหนึ่ง
โอ้
ขายโตมันสิราคาได้หลายกว่า
ครับ
เฮาก็ยุ่นฝีปากเฮา
โอ้ ครับ
ครับ มันก็ส่วนมากมันก็สิได้ขายน้ำหนักนี่ละ
ครับ
แต่ว่าคันเฮาเลี้ยงอ่อนมันก็ได้เปรียบผู้อื่น เขาเลี้ยงหลายนี่เขาก็ต้องมาเอานำเฮาละ
ครับผม
มาถามมาซื้อแนะนำเขาก็จับขายบ้านเฮาชาติได้ เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้สั่ง
โอ้
เฮาเลี้ยงก่อนได้เปรียบ
ครับ ครับ ต่อจากพ่อเพิ่นนิดนึง พ่อเพิ่นคือว่า <coughs> อยู่นี่นะครับ แพะของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ออกได้หลายช่องทาง
ครับ
ครับ คือเพิ่นมาซื้อเพิ่นบ่ได้ตีนั่นตีนี่
ครับ
สำหรับสายขุน
แม่น
ก็คือตั้งราคากลางไว้เลย
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่กลไกตลาด
ขึ้นลงแล้วแต่ห่วง
ครับ
บาดนี้คันเป็นสายพันธุ์ก็ได้แต่ว่ามันอยู่กับคุณภาพแพะเฮา
ได้ ครับ ครับ
และก็ฝีปากคือพ่อหันว่าล่ะว่าเฮาสิกำหนดไว้เท่าใด
ได้ก็ได้เบิ่ง เฮาเต็มตาเฮามันเขาเว้าถืกกันคือหัวนี่ละ
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขามัน
เอาเบิ่งอาหารกันนะพ่อ เดี๋ยวไปนี่
อาหารนี่
ครับ
ไล่มาแต่พุ้น ใบบักม่วง
ครับ
ใบกล้วย ใบบักพร้าว ใบไผ่
โอ้
นี่มานี่ใบตำลึง
ครับ
ใบบักขาม แม่นของมันเบิดละ
ฮะ นี่แหละครับ ของที่บ่ได้ซื้อในห้างอย่างหนึ่ง เขาพอส่งเพิ่นนะครับ กฐิน หลายบ่พ่อทางบ้านเฮาพ่อกฐินนี่ โอ้ ก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะ ครับผม
คนบ่ฮู้นะ คนบ่รู้ถึง
<laughs> จักหน่อยคนฮู้อีกหน่อยลงมาจากติ เอา
แต่ว่าลำมันบาดนี้ลำก็มัดไว้ได้ พื้นน้อยก็ได้นี่
อ้อยไฟ
อ้อยไฟ
นี่โดนใหญ่ก็ดังไปเลย
โดนใหญ่ก็ดังไปเลย
อ๋อ แจ๋ว แจ๋วครับ แจ๋ว เอา ลางหม่องเพิ่นเอาเผาถ่านตัวล่ะครับ ไปเบิ่งมา ต้นใหญ่มันเนาะ ผมไปเห็นทางสารคามพุ้น
ดีต้นใหญ่ต้นแก่นะ
ครับผม ลงมากิน
อีนั่นมันอยากกินมันนั่นมันเอา
ครับ
มันบ่กินอยู่น้ำหมู่
เอา
เหลือหน่อย
โอ้ อาหารเพิ่นหลายเนาะ จักสิเลือกกินหยังในห้องประสงค์ เพิ่นเลี้ยงดีอยู่ดอกครับ
เลี้ยงปลูกไว้แล้วไผ่
ครับ
พวกข้าวพวกนี้กล้วยเอ้ย ผักบุ้งเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย หนึ่งกินนี่ โอ้
กินดีคือกันผักบุ้ง
โอ้ย
ครับ
กินดี แต่ว่าตกดินมันสิบ่ค่อยกินจักอย่าง
ครับ
ตกที่ดินแล้ว ก็กินก็ธรรมดาก็ต้องเฮ็ดทาน
นี่แหละครับ เลี้ยงดูครับ หลังจากนี้ไปออกไฮ่ออกนาเฮาก็แล้วเนาะพ่อเนาะ
แล้ว
เช้าหนึ่งแล้วเหรอครับ
แล้ว
ครับ
หรือเฮายากก็แต่มื้อเช้าก็เอาหญ้าถิ่มใส่แล้วก็หนี
ครับ
ไปหาเฮ็ดเวียก
เออ
เลี้ยง
ครับ
ยังกินอีก คันมีบางจะเอาออกเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงหั่นชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงก็ขึ้นแล้ว
แล้งก็จังปล่อย
เออ ปล่อยก็บ่เป็นปล่อย ปล่อยก็เฝ้าละ
เออ เฝ้านำเนาะครับเนาะ
เฝ้าแล้วหมาไล่มันก็ตื่น
<laughs> ตายผู้เด้ลังหมากัดครับ ก็เบิ่งก็แยงเพิ่นแน่ล่ะเนาะครับเนาะ
ไปเป็นหมู่ ข้อก็สั่นก็น้ำหมู่แล่นโลด ใครเคยกินว่าไหนก็ไป ไป ไป ไปลูกก็ลุกไปเลย
โอ้
ไปหม่องมันเคยกินนั่นล่ะไปเป็นหมู่
ครับ
ก็อิ่มแล้วก็พ่อเข้าบ้านบ้านเสร็จก็ไล่เข้าบ้านเข้าคอก
โอเคโอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมพ่อส่งเยี่ยม
กินน้ำอยู่บ้านนี่
ครับ
เฮ้ย แล้วล่ะ
แจ๋วครับ แจ๋ว เอาเงินเก็บเงินฝากเพิ่นตัวละ เพิ่นว่าครับ
ถ้าบ่อยากขายก็เอาไว้หลายๆบ่จำเป็นเลยอยากเป็น
ครับ ครับผม
อันนี้พอได้ตื้ม ขายจัก 20 หรือ 10
ครับ
หรือ 50 มันหลาย
ครับ
แต่บ่จำเป็นเลี้ยงไว้หลายๆ แต่ว่าพวกก็ดูแลแล้ว แต่เฮาสิดูแลแล้วว่า
หลายก็ขายออก
ขายไกลออกของเมื่อย
ครับ ครับผม
คือเป็นซะแล้ว
ครับผม
นี่มันง่าย บ่มีเหม็น บ่ว่าเว้ย ว่ากุยว่าหยัง
ตะกี้คันเป็นพวกแบ้พวกแพะย่างใกล้บ่ได้เด้พ่อ
แม่น
สมัยก่อนนะครับ ย้อนหลังไป
เป็นหยังคือเป็น
ผมก็บ่เข้าใจ แต่ว่าคู่มื้อนี่คือง่ายอยู่เนาะ
บ่เป็นหยังนี่มัน
เออ บ่ค่อยถืกกินครับ
กินก็กินธรรมดา
เออ ธรรมดาครับ
บ่สุก บ่กินหลายทองัวทอควายซ้ำนี่
ครับ ตะกี้ถ้าเป็นแบ้ย่างใกล้ใกล้บ่ได้เด้ ขิวเนาะครับเนาะ
ขิวว่า
ขิวครับ เหม็น
เพิ่นวางซั่นว่าดิ นี่แฮงกินง่ายนี่
ครับผม
ข้าวมานี่ก็เฮ็ดคือหมูนี่ หัวแก๊สเผาปูดปูด
ครับ ครับ เอา แจ๋วครับ แจ๋ว
เด้
เอา อีกอย่างหนึ่งก็ได้เสริมเข้าไปก็ได้ แม่นหยังนี่พ่อ
มัน
ครับ เฮ็ดจังไดให้กินเลยสดๆ บ่ หรือมีวิธีจังได
บดซะก่อนนี่ บดนี่ เอาบดนี่แล้วตากแห้ง
ตากแห้ง
ตากแห้งแล้วอัดไว้
โอ้ ซอยในเครื่องสับนี่ซะก่อน
นี่แหละก็แหย่เขามันสิบดออกมาเลย เขาก็
ครับผม
ตากให้กาวันแห้งละ บาดก็ใส่ ขัดใส่สอบอัดไว้ ถ้ามันหลาย
ครับ
เขากินต่อมื้อก็ได้
จักแดดดี จักแดดบอกพี่น้องนะฮะ เพิ่นเฮ็ดมันสิผิดสิถูกนะครับ
มันขาดเขาตากใส่คอนกรีตมันก็สามแดดก็ได้แล้วนี่
ครับ พ่อส่งเบิ่งนี่ลักษณะนะครับ เอาเข้าเครื่องสับมันสิออกมาประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เฮาไปตากไว้ ถ้าตากใส่ปูนซีเมนต์มันความร้อนจากพื้นปูนมันก็สิขึ้นเนาะพ่อเนาะ
มันสิไหว
สามมื้อ
สามมื้อสามแดด
อ๋อ อย่าลืมว่าตากซะกันเด้อพี่น้องเนาะ
พูดกะเบิ่งเอาก็ฮู้ดอก
ครับ
นี่บางๆ นี่มันจะแห้งง่าย เฮาจะเก็บไว้ได้โดนนี่
จับเบิ่งเลยครับ แห้งเป็น แห้งเลยแหละครับ เรียกว่าแห้งสนิท จับเบิ่งบ่โม่
บ่แนะนำที่ให้ปลูกตากใส่พื้นดิน
โอ้
มันสิดำ มันสิเหม็น
มันโม่ มันโม่ ครับ
แต่ว่าพื้นดินก็ดี แต่เฮาต้องคอยเคี่ยวคอยมันสิ
โอ้
ดูแลยากนะ
สามแดด การกินก็พอประมาณนั้นเนาะพ่อ
พอประมาณ
การเอาให้ก็เอาให้พอประมาณเนาะพ่อเนาะ
ประมาณเท่านี้ละ
เสริมๆ กันไป ตัวนี้ก็ดีอยู่เด้อล่ะครับ การเฮาซื้ออย่างอื่นก็แพงอยู่เนาะพ่อเนาะ
แพงแล้ว นี่ก็บาทกว่า 2 บาท
โอ้
บาทเฮาก็ตากไว้
ครับ
เออ กันห้ำก็แพง น้ำก็ 5 บาท
ครับ
6 บาท 7 บาทแล้วแต่ไป
อันนี้เนี่ยพื้นถิ่นเฮาน่าจะมีอยู่ครับเนาะ แต่ละบ้านมีผู้ปลูกอยู่ดอก
ปลูกอยู่แล้ว
ครับ ไปซื้อเพิ่นมา
ซื้อเขาแต่ว่าปีนี้ก็สิปลูกกะละท้องหนึ่ง
ครับ
คันบ่พอ คันมันหลายขึ้นก็สิซื้ออยู่แล้ว
เอา อันนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ลดต้นทุนครับผม
ง่าย
นอกจากหญ้าจากยูแล้ว นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเกษตรกรบ้านเฮา
เอาน้ำแม่นี่มันนี่ล่ะ โตจุดสำคัญเลย ก็สิง่ายขึ้นไปอีก
ครับ
ตากไว้เขาก็แพ็คสอบไว้เลยบาดนี้
โอ้ ครับ
ให้กินให้กิน
แจ๋วแจ๋วครับผมเยี่ยมครับ แต่ว่าก็อยู่เน้นย้ำว่าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเด้อ
เบิ่ง
หลายสีสวยเด้อครับนี่ตัวนี้สวยอยู่ ครับ
ตัวไหนตัวนี้บ่
ครับ งามอยู่
พอพันไปผู้นี้บ่มี
เออคืออยู่ครับล่ำดีอยู่
เลียดอยู่80นี่ เลียด80บ่เต็มร้อย
ครับ
แต่มันนี่มันสิเลียดอยู่มันพันธุ์ผสมมันก็นั่นบ่ได้ปานใดตัวนี้สิกาว่าสิเป็นพ่อพันธุ์พุ่นล่ะนี่
แต่เลี้ยงมานี่ได้แบ่งขายแน่หรอพอส่งปีหนึ่ง
แบ่งขายแล้วขายมันบ่หลายตัวแล้วดิ
ครับ
ซื้อมาขายไปแน่ มันก็สิเป็น10กว่าแล้วล่ะ
ครับแนวมันเป็นอาชีพเนาะเขาไปเห็นเขามักเขาก็ซื้อมาคือกัน
เอาก็ซื้อ
คืออย่างอื่นเนาะพ่อเนาะ
เขามักเขาก็ปล่อยไปคือ
เอานี่แหละต่อไปนะครับ สิ่งที่เกษตรกร กังวลเนาะกังวลอย่างมากคือเฮ็ดหยังก็ต้องอยากได้เงิน
แม่น
อยากได้รายได้ เข้าไปขายใส่
ไปขายนี่ก็โทรมาหานี่ผมก็ได้เดี๋ยวกันเขามาเขาสิลงในไลน์ในเฟซให้เบิ่งเขาก็บอกเลยว่าเสียวจุดใดจุดใด
โอ้
โทรมาบอก
ครับ
เขาลงให้เบิ่งเพิ่มเงินล่ะ
บ่ต้องห่วง
ผิดตัววิขาย
<laughs> ครับเอานี่แหละครับ
อยากเลี้ยงหลายเพราะว่าคันเขาเลี้ยงหน่อยมันก็เสียเวลา
โอ้
ต้องเลี้ยงหลาย
ครับ
หลายก็ซ้ำแหงของได้นั่นล่ะ
เออก็เบิ่งเอา
เบิ่งเอา
ครับ
ตามแหงเขา แต่ว่าหัวใจนี่ก็ผู้แหลวัง20 30แม่มันก็บ่ต้องไปใส่แล้วบ่ต้องเห็นอื่นดอก เอาออกลูกออก
ครับ
ไปเรื่อยๆล่ะ
รบกวนพ่อทรงมาสมนานพอสมควรเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อทรงซอยเบอร์โทรนะครับผม
088
ครับ
367
ครับ
8806
ครับตามนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็โทรมาก่อนก็ได้นะครับ
ก่อนก็ได้โทรมาหรือมีหยังคันบ่อยากมาก็โทรมาถามได้
เพื่อพอ การเลี้ยงดูรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้ขอบคุณพ่อทรงหลายๆ
ครับ
จนกว่าสิพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม
ครับ